สามความลับที่จะมาช่วยให้เราฉีดวัชพืชและตายดีค่ะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาใช่ไหมคะว่าใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชและปรากฏว่าหญ้าไม่ตายเป็นเพราะอะไรอยากจะรู้มากเลย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน การที่จะใช้เครื่องมือเครื่องไม้ไปตัดหญ้าก็ทำได้ลำบากอยากจะใช้สารเคมีหญ้าก็โตเร็วมากเลยจะทำอย่างไรดีพอไปใช้แล้วหญ้าไม่ตาย วันนี้ค่ะมาเจอครูพิสมัยนะคะเดี๋ยวครูพิสมัยจะเผยความลับให้ได้ว่ามีสามความลับค่ะที่จะทำให้หญ้าตายค่ะอันแรกก็คือสารเคมีค่ะเราจะต้องดูค่ะว่าสารเคมีเราที่เราเก็บไว้นะคะหมดอายุหรือยังบางทีนะคะเราซื้อสารเคมีมาแล้วเราก็ไม่ได้ดูหรอกว่าสารเคมีเราเก็บมานานขนาดไหน พอมาดูอีกทีหนึ่งอ้าวฉลากหายไปฉลากหลุดล่อนไปแล้วเหลือแต่แกนลอนให้เราดูต่างหน้าแต่เราก็จำได้เพราะเราใช้สารเคมีตัวนี้แต่ว่าไม่มีวันหมดอายุที่จะบอกเรารู้ไหมคะว่าวันหมดอายุนี่สำคัญมากเลยเพราะถ้าสารเคมีที่หมดอายุแล้วประสิทธิภาพเขาจะลดต่ำลงทำให้ฆ่าหญ้าไม่ตายค่ะคนที่มีปัญหาว่าฆ่าหญ้าเท่าไหร่ก็ไม่ตายนี่แหละค่ะคือปัญหาอันที่สองก็คือดูว่าสารตัวนี้ได้รับการรับรองหรือว่าได้การขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรหรือเปล่าเพราะการขึ้นทะเบียนเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า เวลาที่เรา ซื้อมาเป็นสารที่มีฤทธิ์ตรงตามที่เขาขึ้นทะเบียนไว้ค่ะจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยตรวจสอบให้เราไม่ใช่ว่าเราซื้อสารมาความเข้มข้นขนาดนี้แต่เวลาเรามาใช้จริงๆแล้วสารเคมีเรามีความเข้มข้นต่ำกว่าก็เลยทำให้เราใช้ไม่ได้ผลค่ะและที่สามก็คือจะต้องดูด้วยว่าสารเคมีใช้กับวัชพืชแบบไหนเป็นพวกดูดซึมหรือเป็นพวกสัมผัสและวิธีการใช้ใช้อย่างไรใช้ให้ถูกต้องจะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้สารเคมีให้กับเราด้วยค่ะ อันที่สี่คืออัตราการใช้ที่ถูกต้องค่ะเราดูที่ฉลากนะคะสารเคมีที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเขาจะกำหนดมาชัดเจนว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็ใช้ตามเขานะคะความลับที่สอง ที่จะทำให้วัชพืชตายก็คือเราต้องมาดูว่าวัชพืชเรา เป็นยังไงเป็นพวกไปแคบไปกว้างหนาแน่นขนาดไหน หรือว่า วัชพืชสูงขนาดไหนอันนี้เราต้องมาดูนะคะและสารเคมีที่นำมาใช้อย่างเช่นสารเคมีกำจัดวัชพืชที่ใช้ในสวนยางปัจจุบันก็มีสองตัวที่ใช้หลักๆก็คือไกลโฟเซตอันนี้เป็นสารประเภทดูดซึมอันที่สองก็คือกลูโคซิเนตแอมโมเนียมตัวนี้จะเป็นกึ่งสัมผัสกึ่งดูดซึมนะคะและทีนี้การใช้ การที่เราเอาสารมาใช้อย่างเช่นไกลโฟเซตเขาเป็นประเภทดูดซึมการเข้าทำลายของเขาจะทำลายส่วนที่เป็นสีเขียวตรงที่เป็นยอดอ่อนหรือตรงใบค่ะถ้าเราฉีด กำจัดวัชพืชแล้วเราป้องกันไม่ให้มาโดนใบยางอันนั้นค่ะคือป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับต้นยางได้ค่ะใครที่กลัวว่าไปฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วต้นยางจะตายหรือว่าต้นยางได้รับสารกำจัดวัชพืชอันนั้นค่ะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าถ้าเราฉีดต่ำๆนะคะตัวที่โคนต้นถ้าเป็นโคนต้นของต้นยางเป็นสีน้ำตาลก็จะไม่มีผล ที่ จะเข้าทำลายค่ะและอีกอย่างก็คือวัชพืชค่ะเราสามารถให้วัชพืชขึ้นได้สูงประมาณห้าสิบเซนหรือขนาดหัวเข่าเพราะเราต้องการให้ปกคลุมดินแต่ว่าถ้าสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรเราจะต้องรีบกำจัดเลยนะคะการที่ใช้ถูกเวลาจะช่วยให้การใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชได้ผลค่ะเราจะ เราอย่ารอให้ต้นหญ้าสูงขนาดท่วมหัวหรือไม่งั้นก็ออกดอก ถ้าออกดอกติดเมล็ดแล้วตรงนั้นการใช้สาร กำจัดวัชพืชจะไม่ได้ผลค่ะฉีดไปเท่าไหร่ก็ไม่ตายแถมเป็นอันตรายกับผู้ใช้ด้วยค่ะและอันที่สามก็คืออุปกรณ์และเทคนิคการใช้เราจะต้องเช็คอุปกรณ์ของเราค่ะว่าหัวอุดตันหรือเปล่าแรงดันดีหรือไม่ แล้วก็การแต่งตัวของเราก็ให้เรียบร้อยอย่าให้ ลดโอกาสที่จะสัมผัสกับสารเคมีได้ค่ะเวลาการใช้ก็สำคัญไปใช้ในช่วงที่ลมสงบช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นถ้าตอนกลางวันมีลมแรงอุณหภูมิสูงหรือว่ามีโอกาสที่จะโดนฝนตกอันนั้นอย่าไปใช้ค่ะเพราะสารทุกอย่างที่ใช้จะต้องมีเวลาให้เขาอย่างเช่นไกลโฟเซตเขาจะต้องการเวลาที่จะดูดซึมเข้าไปในต้นหญ้าเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงค่ะ ถ้าฝนตกมาไวก็จะทำให้เกิดการชะล้างสารไปค่ะก็ทำให้หญ้าไม่ตายนะคะ หลักการง่ายๆก็คือมีสามถูกค่ะถูกอัตราการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชถูกอัตราถูกเวลาแล้วก็ถูกที่ด้วยอันนั้นก็จะทำให้การกำจัดวัชพืชได้ผลหญ้าตายดีค่ะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดนะคะเพื่อกลับมาดูง่ายๆหรือถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มค่ะเป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะอยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์ทำงานและก็เป็นเจ้าของสวนยางมาช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางค่ะเพื่อให้ก้าวกระโดด เพิ่ม รายได้จับเงินล้านได้ค่ะใครที่สนใจสามารถเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือว่าไปกดที่กล่องข้อความบอกว่าสนใจครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับสิบคนแรกที่เข้ามาจองค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะแต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพงอย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะมาเจอครูนะคะและจะพากันจับมือกันสร้างรายได้ให้ดีกว่าค่ะ